กรีดทางใบช่วยให้ลำต้นเตี้ยหรือไม่ คลิปนี้มาดูกันครับ อันนี้เป็นคำถามจากเพื่อนๆนะครับ ทักเข้ามาถามนะครับว่าการกรีดตรงเยื่อที่หุ้มทางใบของมะพร้าวครับ จะช่วยให้ลำต้นเตี้ยหรือไม่ แล้วก็จะทำให้ออกผลเร็วหรือไม่นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ผมให้ดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็นพวกกลุ่มมะพร้าวน้ำหอมน้ำหวานนะครับ นะครับ เราซูมไปใกล้ๆนะครับ แบบนี้นะฮะ อันนี้ก็คือต้นเนื้อต้นเนี้ยประมาณ สองปีนะครับ ก็ออกเขาเรียกออกจั่นนะครับ ก็คือจริงๆยังไม่ถึงสองปีดีครับ ประมาณสักปีแปดเดือน ปีเก้าเดือนอะไรประมาณนี้ครับ เริ่มออกจั่นนะครับ นี่ จั่นเขาก็จะอยู่ติดดินอย่างนี้เลยครับ คือถ้าเกิดจั่นนี้ติดลูกนี่ก็คือวะแทบจะกองที่พื้นเลยครับ เตี้ยมากนะครับ ถ้าดูดีๆครับ เราไม่ได้ดึงเยื่ออะไรออกเลยครับ ก็ยังอยู่ครบนะครับพวกนี้ฮะ อยู่นะครับ เมื่อกี้ที่ฉีกนี่ก็คือรอยรอยรอยที่เราฉีกให้ให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยเราก็ยังเก็บไว้เหมือนเดิมครับ ไม่ได้เอาดึงอะไรออกนะครับ อยู่ปกติครบนะครับ ปกติแล้วการตัดเยื่อทางใบออกเนี่ยส่วนเราจะไม่ทำนะครับ เพราะว่ามันทำให้เราเสียเวลามากๆ แล้วก็เสียกำลังคนนะครับ ก็ทำให้ต้นทุนเราสูงขึ้นนะครับ เราก็จะไม่ทำนะครับ ตรงนี้ เข้าใจว่าการกรีดเยื่อทางใบน่าจะมาจาก กลุ่ม ที่ทำมะพร้าวบันไซนะครับ แล้วอาจจะเอาเทคนิคนี้มาประยุกต์ใช้นะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วเราเราก็ไม่ได้ทำแบบนั้นนะฮะ จากที่เพื่อนถามมาว่าช่วยให้ออกผลผลิตเร็วขึ้นไหม แล้วก็ช่วยให้ต้นเตี้ยหรือไม่นะครับ ก็ส่วนตัวนะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ คิดว่าไม่น่าเกี่ยวนะครับ เพราะว่าจากที่เราเห็นของแปลงเราเองเนี่ย เราก็ไม่ได้มีการตัดเยื่อใดๆนะครับ หรือจากที่เราเห็นหลายๆสวนที่เรารู้จักเนี่ย เขาก็ไม่ได้มีการตัดเยื่อเยื่อหุ้มทางใบออกเนี่ยเขาก็อยู่ต้นเขาก็สูงแบบปกตินะต้นเตี้ยๆเหมือนกัน แต่บางครั้งนะครับเราก็จะมีการตัดเยื่อบ้างนะครับในบางต้นนะ อย่างเช่นต้นที่มีลักษณะของต้นที่มันชะลูดมากๆ หรือเยื่อเขารัดเยอะมากๆเนี่ยเราก็จะมีการกรีดทางแล้วกรีดเยื่อนี้ออก แล้วก็ให้ทีมงานแล้วขึ้นไปเขาเรียกเหยียบทางใบครับ เพื่อให้ทางใบเขากางออกครับเนี่ย งานขึ้นไปเหยียบบนทางใบแบบนี้ครับ ให้กะทางใบเขากางออก แต่นั่นเองเราก็จะทำในต้นที่ที่ใหญ่แล้วนะครับ ต้นเล็กๆเราก็จะไม่ทำนะครับ ซึ่งการเหยียบทางใบนะครับ เราก็จะเหยียบตั้งต้นที่ใหญ่ๆแล้วนะครับ ถ้าเกิดต้นเล็กๆเราก็จะไม่ไม่ทำนะครับ ส่วนเรื่องการติดผลเร็วผลช้าเนี่ย ถ้าตัดเรื่องสายพันธุ์ออกไปนะครับ ก็หลักๆก็คือเป็นเรื่องของการดูแลนะครับ แล้วก็เรื่องของ การบำรุงรักษา การให้ปุ๋ย การให้น้ำนะครับ แล้วก็เรื่องการป้องกันแมลงนะครับ พวกนี้ครับ เป็นเป็นหัวใจหลักนะครับ ส่วนเรื่องการกรีดเยื่อทางใบเนี่ยว่ามันมีผลให้ ให้ออกลูกช้าลูกเร็วเนี่ย อันนี้ไม่ยืนยันแล้วกันนะครับ แต่ส่วนตัวคิดว่าไม่ไม่มีผลใดๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีคำถามก็ทักเข้ามาถามได้นะครับ อันไหนที่เราพอมีความรู้ที่เราจะตอบได้เราก็จะตอบให้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ถ้าเกิดถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ